สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 มีนาครับผม ผมจะไปลงเวทีครับ เวทีคอนเสิร์ต ที่โป่งแดงครับผม ตำบลแม่สลิดนะครับผม จังหวัดตาก ผมเอาชัดเดี่ยวไปนะครับ นิ่มอยู่เลย เอารถไป3คันนะครับ คันนู้นจะเป็นระบบไฟนะครับผม นี่เป็นระบบไฟนะครับ มีแร็กไฟพานะครับ ไฟพาแล้วก็บีมคู่นะครับ เวที8เมตรนะครับ เวที8เมตรเราก็ใช้ไฟที่นี่พอ นะครับ อันนี้เป็นแร็กคู่นะครับ ใช้ลอก อันนี้จะเป็นตัวตู้ลำโพงกับ power amp อยู่ที่นี่นะครับ รถ3คัน เตรียมของครับผม ขาไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ขาปรับนั่งร้าน มอนิเตอร์ใช้ EV 12 เหมือนเดิมนะครับ EV 12
ไหนครับ พ่อชำนาญครับ คุณพ่อชำนาญมาตรงนี้หน่อยครับ พ่อไปทางไหนอะ หา ไปตามวัว
จะแห้งนักกันนัดดอนจะแห้งนักกันนัดดอนละมาเล่าพระพรมาพออีเพแต่ตะเกตเฮาเอมาเท่าให้เจ้าแห้งเจ้าแต่มาเรามาถึงพี่ไม่มีอยากให้มันงารักให้วันเถื่อนวันมันงาหัวก้อยหัวพานที่ไปคมตะแดดดวง หาดอกไม้เมืองเลยแล้วก็จับแฟนเดินกับแฟนหลายคู่ เขาก็เท่าเมียกูดูรังไงครั้งน้ำตาพาไหล งานดอกไม้ไปนี้ เงามากจากแต่กี้เขามาพูด เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขากลัวเมีย ผู้กายไอ้มันเสือผู้กายไอ้มันเสือครับคนถูกกับบันน้องคนตอบหักกับบันใจลงไป ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษที่เกือบจะตีตาจองผู้บ่าวร้องว่าเขาโสดจริงๆอันหนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นบ้านแมนสุดเทียบเงียบเงียบหนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควงขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงมันจะแย่แน่เราอันหนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ว่าหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวอันหนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เขาหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว อันหนูไม่รู้
หลอกอยากโทรศัพท์ไปหากูจะทำเป็นไม่เห็นคอทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญแต่ความหน้าตายังฉันเธอคงไม่หันมาบอกอกหักดัง